สวัสดีครับครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ วันนี้ รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ได้นำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซม หรือว่าพิมพ์ใหญ่โยนะเพื่อนๆดูเนื้อพระที่เหลืออยู่ตรงนี้นะครับ เป็นการเหลือที่คลาสสิกมากนะ เป็นลักษณะซุ้มระฆังเนี่ยโยนะ หรือว่าพิมพ์ใหญ่โย ก็จะมีเนื้อเกินออกมาสามวรรคนะวรรคที่1วรรคที่2แล้วก็วรรคที่3นะครับ เป็นลักษณะการนั่งขัดสมาธิเพชรเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชรนะ เราก็จะเห็นเส้น นี้ คม นะ เป็นการแซม เป็นการพอกพูน เป็นการค้ำจุนพระศาสนาให้อยู่รอดถึง 50,000 ปี 5,000 ปีเลยทีเดียว นะครับ เราก็จะเห็นการแตก ขอบข้างนี้ประปรายเป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆ เราก็เห็นลัก หรือลักน้ำเกี้ยง ลำไร เพราะ คนเจ้าของเก่าล้างนะ ล้างแต่ก็เป็นการล้าง ไม่ออกนะลักน้ำเกี้ยงยังติดอยู่ให้เห็นประปราย นะครับ สิ่งเหล่านี้ ทำให้เรารู้ ทำให้เราเห็นทำให้เราเข้าใจ สภาพของพระแท้นะ เพื่อนๆดูเห็นไหมครับเนี่ย เขาเรียกว่ารอยปูไต รอยปูไตเกิดขึ้นในองค์พระนะ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะสนิมน้ำสนิมเหล็ก ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติของเนื้อพระ นะครับ เราดู ลักษณะการปาดขอบเห็นไหมครับ ปาดจากด้านหน้าไปด้านหลังอย่างเงี้ย เราก็จะเหลือด้านข้างแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะปางบำเพ็ญทุกขกิริยานะเพื่อนๆนั่งขัดสมาธิเพชรนะเนี่ย เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร พระอุระเนี่ยคล้ายกับ เรียกว่า บล็อกพิมพ์ปาง ทุกปางนะครับ ทุกส่วน ทุกอันที่เป็นพระเนื้อ ต้นๆเห็นไหมครับการนั่งขัดสมาธิเพชรเนี่ย ไหลตกทั้งสองข้างนะเพื่อนๆตรงนี้ เป็นลักษณะนั่งขัดสมาธิเพชรนี่ก็หายากแล้วนะครับ แล้วยิ่งมามีฐานพระทั้งสองฐานที่ดันกันขึ้นมาอย่างเงี้ยยิ่งหายากนะ ซ่อมแซมทนุบำรุงไม่ขาดไม่เกินพอกพูนอยู่เรื่อยๆนะ เราดูซุ้มระฆัง ทำให้เราได้เห็น ทำให้เราได้สัมผัส สิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะเพื่อนๆ พระแท้เนี่ยยังไงก็แท้นะ แท้ที่หน้าพระนะ เรามาดูด้าน หลังนะ รอยปูไตรอยปูไตรอยหนอนด้นรูพุนทั่วล่างนะเพื่อนๆเราดูลักษณะ เรียกว่ารูมุกาบาก รูเล็กรูน้อย พุนทั่วล่างเลยนะเพื่อนๆองค์นี้ ดูด้านข้างสิครับ เห็นไหมครับพระแท้ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูกล้องขยาย กำลังสูงไปพร้อมกันเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นนะได้คุ้นเคยได้สัมผัส พระแท้นะ พระแท้นี่ก็บอกว่าแท้ที่องค์พระอยู่แล้วนะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานี่ไม่ใช่เซียนพระนะครับเป็นเพียงแค่ว่า ผู้ที่ชื่นชอบ ในองค์พระสมเด็จ นะ แล้วก็เรียกว่ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนี่แหละครับ อย่างน้อยเราก็ เป็นคนที่ชื่นชม ชื่นชอบพระสมเด็จด้วยกันนะ เป็นองค์นั่งขัดสมาธิเพชรนะองค์นี้พิมพ์ฐานแซม เป็นพระยุคต้นนะ ที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงามดูสุขุมคัมภีรภาพอ่อนช้อยนะเพื่อนๆสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ศึกษามาก่อนถ้าเราไม่ใส่ใจเราก็ไม่เห็นนะเพื่อนๆ พ่อใหญ่มหานี่ศึกษาใส่ใจสังเกตและเฝ้ามอง มาก่อนนะเพื่อนๆรู้นะครับรู้ว่าองค์ไหนยังไง นะครับ เพื่อนๆดู เรียกว่า ปลาย หรือว่าพระศอเนี่ยแทงทะลุขึ้นไปเลยนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูลักษณะหู เห็นหูรำไรทั้งสองข้างถูกต้องไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ หูทั้งสองข้างนี่ยาวประบ่าเลยทีเดียว มี ไหลตกทั้งสองข้างนะไหลตกทั้งสองข้าง เรียกว่า ปางบำเพ็ญทุกขกิริยาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับนี่ปางนี้ เราเข้าไปดูเราเข้าไปเห็นเราเข้าไปพิจารณานะเพื่อนๆนี่เป็นการนั่งขัดสมาธิเพชร เป็นความงามที่ ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์นะ เราดูฐานหมอนรองสิงห์ฐานสิงห์ หรือว่า เราก็จะเห็นว่า ลักน้ำเกี้ยงนะผุดขึ้นในองค์พระก็มีนะเพื่อนๆเนี่ย เราเห็น การแตกการปริแยกนี่ก็เป็นบุญตาของเราแล้วนะเพื่อนๆที่เป็นธรรมชาตินะ เรามาดู ด้านหลังนะครับเนี่ย ยาวเลยทีเดียว เม็ดพระธาตุเวลาเขาแตกก็จะแตก ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับ การที่เขา เติบโตการที่เขาปริแยกการที่เขาแตกระแหงออกไปเนี่ย ย่อมมีคุณค่านะเพื่อนๆอันไหนที่ปริแยกอันไหนที่แตกครูบาอาจารย์เขาก็จะคงไว้ซึ่งสภาพเดิมให้เราเห็นนะ เป็นไงครับเพื่อนๆองค์นี้ เป็นความงามเฉพาะตัว เป็นความงามที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เราดูให้อิ่มเลยนะเพื่อนๆอย่างเงี้ย รูพุนทั่วล่างเลยนะครับองค์เนี้ยเพื่อนๆดูนะครับ รูพุนเลยนะครับ นี่แหละครับพระแท้แท้ดูง่ายนะเพื่อนๆนะเป็นหลุมเลยนะ แท้ดูง่ายเดี๋ยวเรามาดู ด้านข้างกันนะเพื่อนๆนี่ด้านข้างเป็นอย่างนี้เราเห็น เป็นไงครับเนี่ยเม็ดแดงนะเม็ดแดง เห็นไหมครับปีแยกแตกเล่าลานเห็นชัดนะ เราก็พิจารณาด้วยใจแยบคายของเรานะครับเพื่อนๆเนี่ย ความงามความเป็น ธรรมชาตินะ เราเห็นการเกิด การยุบตัวพองตัวของสมเด็จวัดระฆังถือว่าท่านมีรอย ท่านมี ตัวอย่าง ท่านมีมวลสารที่เกิดขึ้น ไม่มากก็น้อยนะเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเราก็จะเห็นนะครับ เห็นการเกิดขึ้นในองค์พระนะ แห้งแกร่งนะเพื่อนๆนี่วางใส่กระเบื้องนี่ดังกลิกกลิกเลยนะเพื่อนๆนี่ วางใส่กระเบื้องนี่ ดังกังวานว่าอย่างนั้นเถอะนะครับองค์นี้ดังกังวาน ดังก้องเลยนะ เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม เราก็จะเห็นเนื้อนี่ไหมครับเนี่ย ฟังความเป็นทุกขกิริยานั่งขัดสมาธิเพชรนะเพื่อนๆนี่ แห้งแกร่งนะ โยนใส่หินนี่ดังคลิกคลิกเลยนะเพื่อนๆองค์นี้ไม่แตกนะ เนื้อนี่แห้งแห้งมาก แห้งมากหยาบ ละเอียด ปริแยกแตกแล้วร้างก็แตกต่างกันไปนะไม่ใช่จะเหมือนกันทุกองค์ นะเพื่อนๆพระนี้ท่านก็อยู่ในยุคของการแตก ยุคของการจำแนกนะ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้นะครับ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ